สวัสดีค่ะทุกคนกำลังสงสัยกันใช่ไหมคะว่าพวกเรากำลังจะไปที่ไหนกัน มาค่ะ เราจะพาทุกคนไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวในหาดใหญ่ ที่มีชื่อว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้กันค่ะ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่นี่เป็นศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นศูนย์การพัฒนากลุ่มกิจการธุรกิจแขนงต่างๆ มีสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีการพัฒนามาเป็นสินค้าคุณภาพนำมาวางขายเป็นจำนวนมาก เป็นสถานที่ที่มีมุมถ่ายรูปที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในหาดใหญ่เลยก็ว่าได้ มุมถ่ายรูปเหมือนเขาใหญ่ ติดภูเขา ถ่ายรูปสวยทุกมุม และมีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ คงมีข้อสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้เนี่ยคืออะไร อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ คือโครงสร้างพื้นฐานการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศ เป็นสถานที่อำนวยความสะดวก สนับสนุนเอกชนทำวิจัยและพัฒนา โดยรวบรวมนักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการทำวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี รวมทั้งยังเป็นตัวกลางเชื่อมโยงระหว่างภาคอุตสาหกรรม ภาคการศึกษา ภาครัฐ และภาคชุมชนท้องถิ่น ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของประเทศ สร้างธุรกิจและเทคโนโลยีใหม่ๆ และการนำผลงานวิจัยและพัฒนาเข้าสู่ระบบความคุ้มครองและการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ภายในตัวอาคารเราสามารถเข้าไปหาความรู้ต่างๆ ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ และสามารถไปนั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนๆได้เช่นกันค่ะ ในส่วนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ได้พัฒนามาจากองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเพิ่มมูลค่าของสินค้าชนิดนี้ เพื่อให้พัฒนามากยิ่งขึ้นค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดีแห่งหนึ่งในหาดใหญ่ มีทั้งความรู้ที่น่าสนใจ บรรยากาศที่ผ่อนคลาย ให้เราได้มาชมกัน สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณและขอลาไปก่อน อย่าลืมมาเก็บวิวสวยๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ